สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะสาธิตวิธีการสร้างเกลียวในซอฟต์แวร์ SolidWorks นะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่ Part นะครับ เพื่อเปิดโมเดลขึ้นมานะครับ หรือสร้างโมเดลนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะเขียนเกลียว ผมเลยต้องสร้างในส่วนของตัวโมเดลขึ้นมาก่อนนะครับ ผมสร้างโมเดลสักหนึ่งโมเดลแล้วกันนะครับ ที่ สิบสอง แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ extrude ออกมาสักนิดนึง สี่สิบ โอเคครับ วิธีแรกนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างเกลียวโดยใช้คำสั่ง sweep cut นะครับ การใช้คำสั่ง sweep cut นะครับ เราก็ต้องสร้างโปรไฟล์ให้เขาก่อนนะครับ ในที่นี้ เพื่อเป็นเส้นอ้างอิงนะครับ เวลาเราจะทำในส่วนของร่องคัตที่เราจะคัดลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ relation สักนิดหนึ่งนะครับ ผมเลือกในส่วนของให้ tangent กับขอบเส้นนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วออกจาก edit sketch นะครับ ปรับมุมสักนิดนึงให้เป็น isometric view นะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าฟีเจอร์เลือกในส่วนของ sweep cut นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องเลือกในส่วนของ sketch profile ก่อนนะครับ ให้เราเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันดับถัดมานะครับเป็นให้เป็นเส้นโปรไฟล์ที่เราจะ sweep ไปนะครับ ที่เราจะคัดเนื้อออกนะครับให้เรามาเลือกในส่วนของ drop down นะครับ เลือก option นะครับ ให้เรามาดูในส่วนของ profile twin นะครับ ให้เราเลือก specify twin value นะครับ ในส่วนนี้ แล้วเลือกในส่วนของ twin control มาอยู่ในส่วนของ revolution นะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรากำหนดในส่วนของ direction เข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะลองใส่สักสี่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ได้ได้ในส่วนของเกลียวกราฟิกที่แสดงขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากได้ระยะที่สั้นลงมานะครับ ก็เป็นระยะพิษที่สั้นลงมา ก็ผมจะใส่สักหกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกดโอเค เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเกลียวที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้ โอเค ผมเลือกเซฟก่อนแล้วกันนะครับไว้ที่ Desktop แล้วกันนะครับ ผมให้เป็นชื่อในส่วนของติดหนึ่งแล้วกันหนึ่งนะครับปึ๊บ อันดับต่อมาครับ ผมจะสร้างอีกอีกหนึ่งวิธีนะครับ วิธีนี้จะสร้างใช้โดยโดยใช้คำสั่ง annotation นะครับ ในที่นี้เหมือนเดิมครับ ก็สร้างโดยมีโมเดลขึ้นมาก่อนนะครับ ผมกำหนดโมเดลตัวนี้ให้ขนาดเท่ากับตัวเมื่อกี้แล้วกันที่ สิบสอง นะครับ หลังจากนั้น extrude ออกมานะครับที่ สี่สิบ เท่ากันเลย เมื่อเราได้โมเดลออกมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เข้าคำสั่งในส่วนของ insert ครับ ในส่วนของฝั่งของ feature แล้วมาเลือกในส่วนของ annotation ที่ด้านล่างนะครับ จะอยู่ในส่วนของ cosmetic thread นะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของเส้นขอบนะครับ จุดกำหนด start ในส่วนของเกลียวนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกในส่วนของ standard นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น ไอ เอส โอ Type นะครับ เป็น Machine Thread นะครับ เป็น เอ็ม สิบสอง นะครับ แล้วเราจะ extrude ไปเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น blind ผมเลือกไปสัก เอ่อ ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็แสดงในส่วนของกราฟิกของเกลียวขึ้นมาแล้วนะครับ ในที่นี้เกลียวเนี่ยยังไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เรามาเลือกในส่วนของ annotation คลิกขวาหนึ่งครั้งครับ เลือกในส่วนของ detail หลังจากนั้นเลือก check box ในส่วนของ shade cosmetic thread นะครับ ในส่วนนี้กดโอเคครับ เป็นการนำฟีเจอร์ในส่วนของมาแปะผิวในส่วนของโมเดลนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการประหยัดทรัพยากรของเครื่องนะครับ ผมจะเซฟนะครับ เป็นในส่วนของติ๊กสองแล้วกันนะครับ แน่นอนครับว่าเราเขียนเกลียวแล้วนะครับ เราก็ต้องไปออก drawing เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะออก drawing นะครับ ผมเลือกเป็น default template แล้วกันนะครับ เลือกเป็นในส่วนของตัว เอ สี่ แนวนอนแล้วกันเป็นของ default ของโปรแกรมนะครับ ผมลองดึงมานะครับในส่วนนี้ปึ๊บเห็นไหมครับ เจ้าตัวในส่วนของตัว drawing ของเราเนี่ยเขาก็จะโชว์ในส่วนของสัญลักษณ์เกลียวออกมาให้เรานะครับ วิธีนี้เรียกว่าเป็นวิธีที่สะดวกและแนะนำให้ใช้ครับ เพราะว่าประหยัดทรัพยากรของเครื่องครับในส่วนนี้ ต่อมาครับอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการสร้างเกลียวผมเลือก New Part นะครับ กดโอเคเหมือนเดิมครับ ผมสร้างในส่วนของโมเดลขึ้นมานะครับปึ๊บให้ขนาดสักนิดนึงนะครับ ที่ สิบสอง Extrude เช่นเดิมครับ ความยาวที่ สี่สิบ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาในคำสั่งของ insert ในส่วนของ feature นะครับ ในส่วนของคำสั่ง thread นะครับในที่นี้นะครับ ก็เลือกในส่วนของ thread location นะครับ ให้เราเลือกที่ขอบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมปรับมุมสักนิดนึง โอเคผมจะเอาเข้าไปเนี่ยสัก ยี่สิบห้า แล้วกัน จากขอบนี้นะครับ เข้าไป ยี่สิบห้า เลือก ยี่สิบห้า นะครับ specification นะครับ ในส่วนนี้ type ผมเลือกเป็น Metric Die นะครับ เอ็ม สิบสอง คูณ หนึ่งจุดสองห้า แล้วกันนะครับในส่วนนี้ผมเลือกเป็น cut นะครับ ก็คือกินเนื้อลงไปเกลียวเนี่ย option เนี่ยนะครับ ก็จะมีเลือกเกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น right นะครับจะทำเกลียวให้สมจริงนะครับ เราก็ต้อง offset ออกมานิดนึงนะครับ การ offset เนี่ยต้อง offset ออกมาจากด้านนอกนะครับ เพื่อให้ดูเป็นเกลียวที่สมจริงมากขึ้นนะครับ ผมใส่ไป ศูนย์จุดหกห้า แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมเลือก flip กลับมาด้านนอกใส่สัก หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นติ๊กโอเคครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้เกลียวในส่วนนี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกลียวที่สมจริงมากขึ้นนะครับเซฟนะครับ เป็นในส่วนของทิศสามแล้วกันนะครับทิศสามโอเค หลังจากนั้นนะครับ สวิตช์ไปดูหน้าในส่วนของ drawing นะครับ ผมก็ดึงเข้ามาเลยอ่าเป็นในส่วนของทิศสามนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนนี้ เขาก็จะแสดงเกลียวที่สมจริงมากขึ้นนะครับ แต่จะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าจะกินทรัพยากรของเครื่องมากเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ